สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ไปยังผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย ในโอกาสวันออสเตรเลีย แห่งเครือรัฐออสเตรเลีย ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านพลเอกเดวิด เฮอร์ลีย์ ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียกรุงแคนเบอร์รา ในโอกาสวันออสเตรเลีย ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความสำเร็จและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวออสเตรเลีย ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสัมพันธไมตรีและความเข้าใจอันดีที่มีมาอย่างยาวนานระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสอง จะเป็นพื้นฐานอันมั่นคงยิ่งสำหรับความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านของทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดีย ในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐอินเดีย ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายราม นาถโกวิน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรุงนิวเดลีในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐอินเดีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความสำเร็จและความวัฒนาไพบูลย์ของประเทศและประชาชนชาวอินเดีย ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธไมตรีและความร่วมมืออันเข้มแข็งในทุกระดับระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอินเดียจะเจริญรุกหน้ายิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและภูมิภาคของเราสืบไป พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ วันนี้ณบ้านเลขที่ สองทับสอง หมู่ ห้า ตำบลเนินงาม อำเภอรามัน จังหวัดยะลา นายชัยสิทธิ์ พานิชพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดยะลา เป็นผู้เชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ไปมอบแก่ครอบครัวของเด็กชายฮัมดัน ยีมานี ซึ่งเด็กชายฮัมดัน ยีมานี อายุ สิบสาม ปี เสียชีวิตจากการจมน้ำที่บริเวณถนนสายบางโง เลสุ เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงที่จังหวัดยะลาประสบอุทกภัย จากนั้นเดินทางไปยังบ้านเลขที่ สิบแปดทับสี่ หมู่ สี่ ตำบลกรงปีนัง อำเภอกรงปีนัง จังหวัดยะลา เพื่อเชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานจำนวน หนึ่งหมื่น บาท มอบให้แก่ครอบครัวของเด็กชายมูฮัมหมัด ซอดีกีนลมมา ซึ่งเด็กชายมูฮัมหมัด ซอดีกีนลมมา อายุ สิบสาม ปี เสียชีวิตจากการจมน้ำที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำปัตตานี ถนนสายกีเยาะฉลง เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การได้รับเงินสงเคราะห์พระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแก่ทั้งสองครอบครัวเป็นล้นพ้น วันนี้ณศาลากลางจังหวัดกระบี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ให้แก่นักเรียนทุนพระราชทาน โดยมีพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีเพื่อช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาที่บิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครองเสียชีวิตจากสาธารณภัยเป็นประจำทุกปี สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดกระบี่มีนักเรียนทุนพระราชทานที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่จังหวัดกระบี่จำนวน สาม คน ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ระดับมัธยมศึกษาจำนวน หนึ่ง คน และกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีจำนวน สอง คน โดยทุนพระราชทานที่ได้รับแยกเป็นระดับดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาทุนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อปี ระดับปริญญาตรีทุนละ สามหมื่น ต่อปี ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้โอวาทว่าขอให้นักเรียนทุนพระราชทานประพฤติปฏิบัติตนเป็นนักเรียนที่ดีตั้งใจศึกษาเล่าเรียนมีความขยันหมั่นเพียรอยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนและสถาบันการศึกษามีความซื่อสัตย์เสียสละรู้รักสามัคคีเชิดชูสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเมื่อจบการศึกษาจะได้ไปประกอบอาชีพสุจริตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่จังหวัดต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคลและใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงาน วันนี้ณศาลากลางจังหวัดลำพูน นายวรยุทธ์ นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้แก่ข้าราชการจำนวนสองคนได้แก่นายณัฐประวัติลือยศผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำพูน และนายบพิตรวิทยาวิโรจน์วัฒนธรรมจังหวัดลำพูนเพื่อใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานต่อไป สำหรับปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นสมุดปกหนังสีเหลืองอันเป็นสีประจำวันทรงพระราชสมภพ มีตราพระปรมาภิไธยวปรระบุข้อความปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ มีเนื้อหา ยี่สิบเอ็ด หัวข้ออาทิพระปฐมบรมราชโองการปีและศักราชทางจันทรคตินิยมอย่างไทยและวันสำคัญทางศาสนา วันนี้ณศาลากลางจังหวัดแพร่นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่นายวิเชียรอนุสาสนนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และนายสุรพลวงสุขพิสารปลัดจังหวัดแพร่ ปฏิทินหลวงมีการพระราชทานครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเรียกว่าสมุดปฏิทินหรือสมุดเล็กสำหรับพก เป็นการพระราชทานของขวัญในวันขึ้นปีใหม่ให้แก่พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารข้าราชการและพระราชทานแก่ประชาชนผู้ไปลงนามถวายพระพรในวันที่หนึ่งมกราคมในพระบรมมหาราชวังและพระราชฐานต่างจังหวัดห้าแห่ง โดยปฏิทินหลวงใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงในการประกอบพิธีทางศาสนาการกำหนดฤกษ์ยามเพื่อประกอบพิธีต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคบ้านบางแคหนึ่งเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวทยะเชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุและเจ้าหน้าที่จำนวน สามร้อยเก้า คน ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคเป็นสถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุแห่งแรกของประเทศไทยก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เพื่อให้การสงเคราะห์ผู้สูงอายุตามนโยบายสวัสดิการสังคมของรัฐ โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้ปรับบทบาทจากหน่วยงานปฏิบัติการดูแลผู้สูงอายุเป็นงานส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานด้านจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายไพศาลล้อมทองเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการรวมถึงเจ้าหน้าที่ สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชายตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีหน้าที่ดูแลฟื้นฟูพัฒนาและปรับสภาพร่างกายจิตใจให้เด็กที่มีความพิการทางระดับสติปัญญาพิการซ้ำซ้อนและมีอาการทางจิตประสาทช่วยเหลือตัวเองได้ ปัจจุบันมีเด็กชายในอุปการะจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ คนมีเจ้าหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ที่สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประเสริฐฉัตรชัยศักดิ์เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กชายรวมถึงเจ้าหน้าที่ สถานสงเคราะห์นี้ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูเด็กชายที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบแปด ปีที่ประสบปัญหาทางสังคมถูกทอดทิ้งกำพร้าครอบครัวฐานะยากจนถูกทารุณกรรมและเด็กที่มีอยู่ในสถานะยากลำบากต่างๆปัจจุบันมีเด็กชายในความดูแลจำนวน สองร้อยสิบสาม คนมีเจ้าหน้าที่ สี่สิบสี่ คน เด็กทุกคนและเจ้าหน้าที่ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่มีพระเมตตาเสมอมา ที่สถานคุ้มครองและพิการคน พัฒนาคนพิการบ้านกึ่งวิถีหญิง อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางนภาพร พิทักษ์ผล เชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่คนไข้และเจ้าหน้าที่รวม หกร้อยเจ็ด คน สำหรับสถานสงเคราะห์แห่งนี้เปิดดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ให้การสงเคราะห์คนไข้โรคจิตทุเลาหญิงที่ผ่านการบำบัดรักษาจากโรงพยาบาลด้านจิตเวชในด้านปัจจัยสี่ การรักษาพยาบาล ฟื้นฟูศักยภาพทักษะสังคม ส่งเสริมให้ได้รับสิทธิประโยชน์และสวัสดิการอย่างเท่าเทียม นอกจากนี้ได้ร่วมกับชุมชน องค์กรเครือข่ายและภาคประชาสังคม สร้างเจตคติที่ดีต่อคนพิการด้านจิตเวช ปัจจุบันมีคนไข้ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คน และเจ้าหน้าที่ หกสิบ คน ที่สถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพร อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หม่อมหลวงอ่อนจิตตาสนิทวงศ์เชิญอาหารสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่เด็กเยาวชนและเจ้าหน้าที่ โดยมีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นผู้แทนรับมอบสิ่งของพระราชทาน สำหรับสถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพร อำเภอธัญบุรี เป็นสถานสงเคราะห์ที่ให้การอุปการะเด็กหญิง อายุระหว่าง หกถึงสิบแปด ปี ที่ประสบปัญหาถูกทารุณกรรม เสี่ยงต่อการกระทำผิด และอยู่ในสภาพจำเป็นต้องได้รับการคุ้มครอง โดยมีหน้าที่ดูแลเด็กให้ได้รับความรักความปลอดภัย รอดพ้นจากปัญหาวิกฤตที่เผชิญอยู่ ตลอดจนได้รับความสุขและความอบอุ่นตลอดระยะเวลาที่อยู่ในความอุปการะ รวมทั้งเพิ่มพูนสติปัญญาทางด้านการศึกษาสามัญ วิชาชีพ ทักษะชีวิต และได้รับการพัฒนาวุฒิภาวะอารมณ์และจิตใจ ให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม ปัจจุบันมีเยาวชนหญิง แปดสิบ คน มีเจ้าหน้าที่ ยี่สิบหก คน นอกจากนั้น ณ วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเรือเอก คณีพล สงเจริญ นายทหารปฏิบัติการพิเศษ โดยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ เป็นผู้เชิญผ้าไตรพระราชทาน และเครื่องสังฆทานพระราชทาน ไปถวายแด่เจ้าอาวาส วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง เนื่องในวันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี อีกทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญชุดของขวัญพระราชทาน และเจลแอลกอฮอล์พระราชทาน ไปมอบให้แก่โรงเรียน โรงพยาบาล และโรงแรมในพื้นที่อำเภอท่าวังผา ประกอบด้วย โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม โรงเรียนราชปิโยรสายุพราชานุสรณ์ โรงพยาบาลท่าวังผา และโรงแรมน่านกรีนเลครีสอร์ท โดยมีผู้แทนรับมอบสิ่งของพระราชทานที่บริเวณท่าอากาศยานน่านนคร มีผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมด้วยข้าราชการในพื้นที่จังหวัดน่านให้การต้อนรับ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครพนม วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ผืนไปมอบแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครพนมที่ประสบภัยหนาวเพื่อบรรเทาความหนาวเย็น โดยมีนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานให้แก่นายอำเภอและผู้นำชุมชนหมู่บ้านเพื่อเชิญไปมอบให้แก่ผู้ได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาวต่อไป ประกอบด้วยอำเภอท่าอุเทน สี่ร้อย ผืน อำเภอโพนสวรรค์ สองร้อย ผืน อำเภอนาว่า สองร้อย ผืน และอำเภอบ้านแพง สองร้อย ผืน จังหวัดนครพนมได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้มีอากาศหนาวเย็นทั่วทุกพื้นที่เป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้อากาศหนาวเย็นติดต่อกันเป็นระยะเวลานานประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนประกอบด้วยผู้สูงอายุคนพิการและผู้มีรายได้น้อย การได้รับผ้าห่มกันหนาวพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว วันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังประชาชนและคณะบุคคลต่างๆนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายที่หน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว อาทิวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครศรีอยุธยาสมาคมนิสิตเก่าคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดเจ้ากรมการแพทย์ทหารเรือพร้อมคณะคณะครูนักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี คณะบ้านศิลปะเอกชัยบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนลาดบัวหลวงไพโรจน์วิทยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริษัทเครือไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ ได้แก่ อาคเนย์ กลุ่มธุรกิจประกันและการเงิน และไทยประกันภัย โรงพยาบาลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก สโมสรลูกเสือคุณภาพ คณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร สองห้าสี่หนึ่ง โรงเรียนสตรีมหาพฤกษาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์ สำนักงานส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดปทุมธานี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนอง การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย สมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทย นำโดยพลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญ และนายสมชายเอื้ออมรสุข สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศจีนกรุงเทพ กองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนวิทยาศาสตร์วิทยาลัยจุฬาภรณราชบุรี มูลนิธิเพื่อสังคมไทย ราชสกุลสวัสดิกุล มูลนิธิไทยรวมใจ สมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทย โรงเรียนบ้านคอกช้างจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เบทาโกรกรุ๊ป สมาคมปลื้มสัมพันธ์ บริษัทดาต้าเกตจำกัด กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรม สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ภาควิชาอายุรศาสตร์เขตร้อน คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล บริษัท กัลฟ์ เอเนอร์จี ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพ และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ที่จังหวัดอุทัยธานี ณ วัดมณีสถิตกปิถาราม วัดทุ่งแก้วพระอารามหลวง อำเภอเมืองอุทัยธานี พระราชอุทัยโสพลเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน โดยมีนายณรงค์รักร้อยผู้ราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี และพุทธศาสนิกชน พร้อมใจกันสวมใส่ผ้าไทยโทนสีม่วง เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา และลงนามถวายพระพร เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชุลพร ณพินทากร สวัสดีค่ะ